เรื่องราวความรักความแค้นระหว่างเรา ความชิงชัง และคำสาปแห่งมนตราของเจ้า 2,000 ปี ที่ข้าต้องอยู่กับความเจ็บปวดนี้ ทุกอย่างต้องจบลงไปในชาตินี้
คุณช่วยพูดภาษาแบบมนุษย์ปกติธรรมดากับฉันได้ไหม ฉันดาวน์โหลดคำยุคหินแบบนั้นไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่ตอนนี้คุณพัชระ นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่านางเป็นใคร
ผมหวังว่าสิ่งที่คุณยังไม่รู้ในตอนนี้ เป็นเพราะคุณจำอดีตไม่ได้จริงๆ
คุณเป็นตัวอะไร เป็นใครและต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ทุกคนที่อยู่ในบ่วงมนตราทั้งหมดกลับมาแล้ว ข้าขอสาปแช่งดวงใจดวงนี้ ท่านจะต้องใช้ชีวิตทนเห็นคนที่ท่านรักตายไปทีละคน
ถ้าผมได้หัวใจกลับคืนมา คุณเป็นคนเดียวที่จะสามารถถอนคำสาปให้หัวใจของผมกลับมามีเลือดเนื้อได้ และถ้าถึงวันนั้น หัวใจของผมจะเป็นของคุณ
ถ้าความแค้นเปลี่ยนใจนางไม่ได้ ท่านก็ต้องเปลี่ยนนางด้วยความรัก
เป็นแค่มารยาของมัทธิรา ข้าไม่มีทางตกหลุมรักมัทธิราอีกรอบเป็นแน่
ชีวิตฉันไร้ความหมาย ถ้าไร้เธอ